ไอ้ห้องตายห้องตายเว้ยห้องตายเฮ้ยโยเฮ้ยห้องตายเออเฮ้ยโยห้องตายห้อง ห้อง
แรปเฮียอะไรเนี่ย แรปเฮียอะไรของมึงไอ้เหยิน
และปทุม
แรปปทุมอะไรอะไรพ่องตายพ่องตาย
ไม่ใช่ มึงหูเพี้ยนแล้ว
ทำไม
ถ้าเวลาร้องเร็วๆเนี่ยมันจะฟังเพี้ยนเลยแต่ถ้าร้องช้าๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้น คุณพ่อชอบกินสปาย
อ๋อ ไหนช้า
คุณพ่อชอบกินสปาย
ๆไหนเร็วๆ
พ่องตาย พ่องตาย แรปมันต้องร้องไวๆแล้วช่วงนี้วันซิงวันหนึ่งวันหนึ่งพ่องตาย มี
ช้า
พ่อชอบกินสปาย
ๆโอเค
โย
โย
โย พ่องตายโยโยแม่งตายโว้โยโยแม่งตาย
แม่งสิ
โย แม่งตาย
แม่งสิ
โยแม่งตาย
แม่งสิ
แม่งแม่งตาย
แม่งสิ
แม่งดิ
แม่งสิ
แม่งดิไอ้จัด
ไอ้เหี้ยฟังสิ
มึงด่ากูอ่ะ
กูไม่ได้ด่า
มึงเมื่อกี้มึงพูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันร้องไว
ช้าๆเลย
ช้า
ของกูพ่องตายเมื่อกี้มึงร้องอะไร
ๆแม่มึงสิ แม่มึงสิอันนี้นี่ไวๆแม่มึงกินเป๊ปซี่
เออช้าๆอ๋อ
แม่งสิ
อันนี้รับที่ไหนเนี่ย
นะ ทุม
ไอ้เหี้ยก็ใกล้ๆกูมันก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่
มา
มา
มาดูเลย
โย
โย
Everybody Everybody singing about the got somebody with the farm hey yo man the go วัดสิ่งยางผู้ที่สูงอีป่าอีสี่เฮก็จะปากโอ้อีสาไปดูเพื่อนกูโชว์เพื่อนกูโชว์เป็นไง
โอ้โห สุดยอดเลย
ตีลังคาโชว์แม่งเลยโยไอ้ควายที่อยู่บนอยู่บนสี่โอ้โหปานสี่ผู้สับเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ย ดูดู ปลาโลมาปลาโลมา
โอ้โห
โยตีลังคาโชว์มันเพื่อนโยวัสแมนนี่ไม่ไม่เห็นไฟกินโอ้โหนี่วางเก่งโอ้ฟักกูโอ้โห ผู้หญิงโอ้ฟักกูโอ้โห สูงไฟโอ้แมนกินโอ้ไอ้กินโอ้ปักอับโอ้ มึงตีสวยว่ะ กูชอบว่ะไอ้สัตว์ถ้าคนอยู่เต็มแบบเมื่อกี้นี่แม่งตึมใหญ่เลย
มา
What's man yo hey man ho ye
สกุแมนพีซ
Hey yo what's man hey
ลาเอ๋ยลาเฮ้ยเจ้าลาเอ๋ยลา
What man
ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอา
ลาเอ๋ยลา
เฮ้
ลาเอ๋ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นสระอาผัวเมีย
เฮ้ย
ผัวเมีย
เฮ้ย
ผัวเมียเขารักกันอยู่ ผัวเมียเขารักกันอยู่ผัวดูดมะละกูเมียดูดกัญชา
สุดยอดเลย What's the man yo
สระอา ฮิ
Yo man yo man
ลี เอ๋ยลี
เออ
ลีเอ๋ยลีขึ้นต้นอะไรก็ได้ให้ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอีโยโยให้เป็นสระอีเฮ้ย
Yo man
ลีเอ๋ยลี
Yo yo
ลีเอ๋ยลี
Hey
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ทำลงท้ายให้เป็นสระอี
Yo
ผัวเมียเข้าไปตลาด
Hey
ผัวเมียเข้าไปตลาดผัวซื้อผักกาดเมียซื้อผักชี
โอ้ย Yo man hey yo ตีลังกาโชว์มัน
จ้าเฮ้ยฮะ
Yo
จ้า รวยเอ๋ยรวย
เฮ้ย
รวยเอ๋ยรวย
เยี่ยม
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ให้คำลงท้ายให้เป็นสระอวย
เฮ้ย
ให้เป็นสระอวยสระอวยสระ อวยเฮ้เฮ้เฮ้
Yo man เฮ้ยสู้มันเพื่อนสู้มัน
รวยเอ๋ยรวย
จ้า
รวยเอ๋ยรวย
ยะ
รวยเอ๋ยรวย
เออ
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ทำลงท้ายให้เป็นสระอวย
จ้า
ผัวเมียเขารักกันอยู่ ผัวเมียเขารักกันอยู่เมียมีเมียมีชู้ ผัวมีผัว
เดี๋ยวหยุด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 
ผัวเป็นคนรวย
เยี่ย
ไม่ได้ไม่ไม่
พอเมียมีชู้ผัวเป็นคนรวย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เข้า
ไม่ได้ เมียมีชู้ผัวตีด้วยกระบวย
เออ
เออ
ผัวเมียเขารักกันอยู่
เออ
ผัวเมียทะเลาะกันอยู่ ผัวเมียทะเลาะกันอยู่
เออ
เมีย เมียมีชู้
ผัว
ผัวตีด้วยกระบวย
เออ
หยุด
อีหลี
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนใจเย็น
คุยครับ
เวลาเล่นน่ะมองมั่ง
มองอยู่ครับ
เล่นอะไรวะมึงเอากี่คำกี่คำเนี่ยมึงเอาผัวเมียมาเล่นน่ะ
ไม่คู่กับไอ้อันก็คู่กับมึง หนีอันก็ไปเจอเฮียดี
อันนี้ถ้ามึงแน่จริงไอ้ท่อนต่อไปมึงห้ามมีผัวเมียได้ไหมโอเคป่ะ
อ่ะ
โอเคนะ
ไม่มีผัวเมีย
ไม่มีผัวเมียห้ามเอาผัวเมียเล่น
โชว์เพื่อนตีละตีละตีลังกาโชว์มัน
ว่า โจโจ
โย่ เฮ้ย
ลึงเอ๋ยลึงเฮ้ย
เอาเลย
ลึงเอ๋ยลึง
What's the man
ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอึง
Hey
ให้เป็นสระอึงเฮ้ย
Yo man hey เออ
ลึงเอ๋ยลึง ลึงเอ๋ยลึงผัวเมีย
ห้าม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 นะไม่เอาผัวเมีย
ผัวเมียผัวเมียไม่ได้ผัวเมียไม่ได้ อย่าเอาผัวเมียไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
เอาอย่างอื่น ลึงลึงลึง
อะไร อะไรของมึงกูรออยู่เนี่ย
มึงก็จะไป
เร็วๆดิ
อย่าไปช้าดิ
คุณนึกไม่ออก
นึกไม่ออกอ่ะกูเอง
คุณนึกไม่ออกจริง
ลึงเอ๋ยลึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะเอาเหรอ
ลึงเอ๋ย
ตีกาโชว์เชื่อกู
ทำอะไร
ตีกาโชว์แม่ง
มึงท้าใค
ท้ามึงอะ
ไอ้เหี้ย
ลองดูเอาตีแล้วลองเลย
บีบอย
เออ ตีละกาแล้วลอง
โย่ไอสัตว์หมุนหัวโชว์แม่งเลยไหม
จัดแม่งเลย
ไม่เป็นไรคนยังน้อยอยู่
โย
ลึก
แมนเฮ้โยแมนเฮ้
เฮ้ย
คนน้อยเอา
ลึงเอ๋ยลึง
โยแมน
เออ
ขึ้นต้นอะไรก็ได้
โย
คำลงท้ายให้เป็นสระอึง
โยแมน
ให้เป็นสระอึง
โย
ไอ้เฮียนี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกู
กูว่ามันมันก็คิดเหมือนมึงอะ มึงอะ
มันคิดไม่ออก มึงแก
พ่อกูนั้นขายปลาหมึก
อ๋อ
พ่อกูนั้นขายปลาหมึกพอตกดึกดึกก็ไปปี้แม่มึง
อ้าวเฮีย ชนะเว้ย
ตีลังกาโชว์มัน
ชอบเฮียอะไรนะ
เอามา
เมื่อเสียท่าไม่ยอมแล้วครับ
จัดมาเลยหนู